สวัสดีค่ะทุกคนฟ้าจะมาทำไอติมนะคะ อันนี้โยคูอันนี้ รสส้มนะคะ เดี๋ยวนี่รสส้ม แล้วฟ้าจะมาทำกันนะคะฟ้าลืมหลอด
อืม ฟ้าลืมหลอด
ค่ะ
เอาหลอดไปทำอะไรอะคะ
เอาหลอดไปเจาะนี้ไงไว้
อ๋อเดี๋ยวคุณพ่อแกะให้ค่ะเดี๋ยวคุณพ่อแกะให้ อ่า แล้วฟ้าจะทำกับใครครับวันนี้
กับพ่อค่ะ
อืม
เดี๋ยวฟ้า
แล้ว แต่รู้แล้วรู้หรือยังว่ามันต้องแช่น้ำแข็งนานนะคะกว่าจะทานได้ รู้หรือยัง ดูแล้วจริงเหรอ
ยิ้ม
<laughs> โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวจะเริ่มลงมือทำเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน แกะเทเท ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมไม่ลงช่องอื่นนะเทไปช่องเดียวเลยนะ อ่าอ่าอ่า เอเอ เอ นี่ อืม โอ้เต็มเลยเหรอพอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วเอาแค่พอเต็มค่ะเอาแค่พอเต็ม
เดี๋ยวฟ้าไปเอาหลอดกันนะคะทุกคน
อืมเทค่ะต่อไปยาคู โอ้พอไหมนะพอไหมนะเอาหมดเอาหมดไหมหมดไหมหมดไหม เออพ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 อยัง หกไหม หกหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเลือกก้านเอาก้านสีอะไร เดี๋ยวก่อนก้านไม้อ่ะไม้จับจะเอาสีไหน สีส้มเอ๊ะผิดด้านเปล่า ค่อยๆนะคะมาคุณพ่อช่วย
เฮ้ยสีเหมือนกันเลยอ่ะ
สีเหมือนกันเลยใช่ครับเพราะมันเป็นนมเปรี้ยวเหมือนกันค่ะ อืมต่อไปอะไรดีฮะ
เอาเสื้อนะ
โอ้น้ำส้มเพราะว่าพ่อช่วยดีกว่ามันหนักไหม
หนักอ่ะ
หนักใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพ่อเปิดให้ก่อน มาช่วยกันเทช่วยกันเทช่วยกันเท อะไรอ่ะ
ให้ตรงนะ พอแล้ว
พอนะคะ
แล้วก็ช่องนี้
เอาใส่น้ำส้มสองอันเลยนะ กลับด้านหรือเปล่าคะเอาให้ถูกด้าน เอ้ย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 อ่ะช่องสุดท้าย
เจ็บ ทางนี้
อ่ะช่วยกันดิช่วยกันช่วยกัน โอ้นี่เอาของคุณปู่มาหมดเลยเนี่ยสรุป
พอแล้วพอแล้ว พอ
โอเค ไหนเหลืออันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย
อันเดียวเลย
แฟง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  แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็เอาไปแช่ฟรีซค่ะ
เอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ
เดี๋ยวผมแช่ช่องฟรีซก่อน